ครับผมเดี๋ยวจะพามาลงลวดมอเตอร์ 10 แรง4โพนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำแบบไว้แล้วนะครับ2คอยนะครับ1 10 1 12นะครับ เดี๋ยวก็จะพันต่อไปนะครับ วนขวาและวนซ้ายนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 วัดแบบนะครับ เสร็จแล้วก็พันเลยนะครับ29 รอบนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 2 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ตัวนี้เป็น3เฟสนะครับ จะลง4มุมนะครับ ตัวนี้จะพลิกคอยนะครับ ตัวนี้ จะพลิกคอย ตัวนี้จะเป็นขวา ตัวนี้จะเป็นซ้ายนะครับ สองคอยแรกไม่ได้ อัดคลิปเพราะว่ามันจะช้านะ เพราะว่าทำแบบนะครับ คลิปมันจะยาวนะครับ เราก็จะลงเป็น18 1 10เอ้ย1 10 1 12นะครับ โทษทีลืม18 1 10นี่มัน36สล็อต36ร่องนะครับ ตัวนี้มัน48ร่องนะครับ48ร่องมันจะลง1 10 1 12นะครับ4มุมนะครับ มุมละ2ก้อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับไป10แล้วก็ลงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดัดนะครับ แล้วก็จะได้ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ทีนี้ก็ลงพันอีกก้อนหนึ่งนะครับ ทีนี้จะเป็นคอยที่2นะครับชุดที่2นะครับวัดแบบมาอย่างนี้นะครับแล้วก็คล้องนะครับ นิ้วโป้งเราเกี่ยวไว้นะครับ แล้วก็พันไปครับ2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29รอบ พันเสร็จก็พลิกเหมือนกันนะครับ พลิกคอยมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รีด ลวดดีๆนะครับ จะได้ลงง่ายๆ แล้วก็ลง นะครับ ก็จะง่ายเลยนะครับ ลงเสร็จแล้วก็ดัดนะครับ ก็จะเป็นขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ เวลา ไฟเข้านะครับ ขั้วเหนือขั้วใต้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พันเหนือใต้อีกนะครับ อีก2ชุดนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ อีก2ชุดก็จะได้1เฟสนะครับ เราก็ได้มา2ชุดนะครับ อีก2ชุดนะครับก็ลงตรงนี้นะครับ เราก็จะมาลงตรงนี้ให้มันตรงข้ามกันนะครับ ก็เริ่มจากคอยเล็กก่อนนะครับคอย1 10นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29นะครับ ชุดที่3นี่เราไม่ต้องพลิกนะครับให้เราลงไปเลยนะครับ ลงอย่างนี้ไปเลยนะครับ พันมาเสร็จไม่ต้องพลิกนะครับลงเลยนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ชุดที่3นะครับ ชุดที่3ไม่พลิกเราไปพลิกชุดที่4นะครับ ชุดต่อไปนี่นะครับ นี่ก็ลงให้ครบ2คอยนะครับ นี่นะครับเราได้ก้อนที่1มาแล้วต่อไปเราก็ต่อด้วยก้อนที่2นะครับ ชุดที่3นะครับ นี่ แล้วก็โค้งแล้วก็เกี่ยวไว้นะครับ 8 9 10 11 2 13 14 5 16 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29นะครับ ไปเลยนะครับ นี่ก็เราก็ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราได้ครบ3ชุดแล้วนะครับต่อไปชุดที่4นะครับชุดนี้เราจะพลิกนะครับพลิกคอยนะครับ เราก็เริ่มจากคอยเล็กนะครับ เริ่มจากพันคอยเล็กก่อนนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 5 6 7 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะครับเราจะพลิกคอยนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราจะพลิกมาอย่างนี้นะครับชุดที่4นะครับ ชุดที่4ของเฟสที่1นะครับ พลิกคอยเสร็จเราก็ลงเลยนะครับ ลงเสร็จแล้วก็ดัดนะครับ นี่นะครับลงคอย1 10เสร็จแล้วก็ลงคอย1 12ต่อนะครับ แบบนะครับแล้วก็วัดนะครับรูดมานะครับ แล้วก็โค้งนะครับมีโป้งเกี่ยวไว้นะครับพันเลยครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29แล้วทีนี้เราก็จะพลิกคอยนะครับตัวนี้ เราจะพลิกคอยลงมานะครับ พลิกคอยกลับมานะครับ พลิกคอยเสร็จก็ลงเลยนะครับ ทีนี้จะครบ 4ก้อนนะครับ 4ก้อนของเฟสที่1นะครับ นี่นะครับก็ครบ4มุมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้มาเฟสหนึ่งนะครับเนี่ยเขาเรียกเฟสหนึ่งนะครับ ทั้งหมด3เฟสก็ลงทั้งหมด3ชั้นนะครับ ตัวนี้ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกนี้เป็นเรียกเฟส A นะครับ เฟส A ก็จะมีออกมานี่นะครับต้นปลายนะครับออกมา2เส้นนะครับเพราะว่าเราวนซ้ายขวาซ้ายขวานะครับก็จะได้ขั้วเหนือใต้ ครับเหนือใต้เหนือใต้นะครับ4มุมนะครับผมนี่นะครับ ก็เสร็จสำหรับเฟสที่1นะครับ ต่อไปเราก็จะลงเฟสต่อไปต่อนะครับนี่คือได้มาแล้วเฟสที่1นะครับนะครับเฟสที่2ของ คอยที่1นะครับ คอยที่1ของเฟสที่2นะครับ เราจะลงทับ ชุดที่1ของเฟสที่1นะครับเฟสที่1ชุดที่1ลงตรงนี้นะครับนี่ต้นนะครับ ทีนี้เราลงไปครบ4ก้อน วนไปครบ4ก้อนแล้วทีเนี้ยเฟสที่2นะครับคอยแรกเลยนะครับให้มาลงทับตรงนี้นะครับเนี่ยทับตรงนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ลง1 12นะครับตัวนี้1 10นะครับแล้วก็ลง1 12ต่อไปนะครับ เป็นวนขวานะครับ นี่นะครับ ลงตำแหน่งนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็น ชุดที่2ของเฟสที่2นะครับคอยแรกนะครับ ก็ลงคอยแรกก่อนคอยเล็กนะครับลง1 10นะครับ ตัวนี้จะวนซ้ายนะครับ ตัวนี้จะพลิกคอยนะครับเวลาลง 9 10นะครับเราจะพลิกคอยนะครับตัวนี้ พลิกลงมาอย่างนี้นะครับ พลิกเสร็จแล้วก็รีดลงนะครับ นะครับลงเสร็จแล้วก็ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงคอยต่อไปนะครับคอยที่2นะครับ แล้วก็วนจนครบนะครับ จนครบ4มุมนะครับ แล้วเราค่อยมาดูเฟสที่3กันนะครับ นี่นะครับเราลงไปชุดที่2ของเฟสที่2นะครับ มันก็จะบังคับเลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่2ร่องนะครับ เราก็ลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตรงนี้นะครับ10อีกคอยนึงก็12นะครับ ก็ลงตรงนี้นะครับ มันก็จะเหลือไว้2ร่องนะครับ ก็คือจะบังคับไปเลยนะครับ ให้ได้4ก้อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้มาเฟสที่1เฟสที่2นะครับ ต่อไปเราก็จะลงเฟสที่3นะครับ นี่นะครับเฟสที่1ลงตรงนี้เฟสที่2ครับลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นชั้นที่2นะครับ1 2 3 4มุมนะครับ ต่อไปแล้วก็ เฟสที่3นะครับเฟส B เราก็จะมาทับตรงนี้นะครับ เฟส C นะครับ ตัวนี้เฟส B A B แล้วก็ C ทีนี้ C ก็จะมาทับตรงนี้นะครับ ชุดที่1นะครับ ชุดที่1ของเฟสที่3นะครับ จะทับตรงนี้นะครับเนี่ย คนตรงนี้นะครับ ครับเราก็จะมาพันคอยที่1ของเฟส C กันนะครับ เฟสที่3นะครับเฟส C 29 รอบนะครับ บนขวานะครับ9 11 12 13 14 5 8 9 9 รอบนะครับ9 รอบเราก็ลงตรงนี้เลยนะครับ ทับคอย ทับเฟสทับคอยที่1ของเฟสที่2นะครับ นี่นะครับลงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้คอยที่1ของเฟสที่3มาแล้วนะครับ ลง1 10นะครับ ต่อไปเราก็ลง1 12นะครับ วนขวาทีนี้เราก็วนซ้ายวนขวาวนซ้ายจนครบ4ก้อนนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับทำลงบนเหมือนเดิมเหมือนกับเฟสที่1เฟสที่2นะครับ ก็วนไปเรื่อยนะครับวนเหนือใต้เหนือใต้นะครับเหนือใต้เหนือใต้นะครับ ครบ4ก้อนก็เสร็จครับ ครับผมก็มาถึงคอยสุดท้ายแล้วนะครับ ของเฟสที่3นะครับ นี่นะครับ ก้อนที่4นะครับ เป็นคอยสุดท้ายนะครับ 9 รอบนะครับ ตัวนี้จะพลิกคอยนะครับ ตัวนี้พลิกคอยลงมาอย่างนี้นะครับ คอยสุดท้ายนะครับ ของเฟสที่3นะครับ ลงคอยนี้ก็เสร็จเลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นการต่อ มัดหัวสายแล้วก็ต่อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ดัดนะครับ แล้วก็มัด แล้วก็ต่อสายนะครับ พันเสร็จก็จะได้มา3มุมแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะออกมาแค่6เส้นนะครับ นะครับ ออกมาแค่6เส้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็กั้นเฟสนะครับ แล้วก็มัดนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยไปต่อมาสายกันเลยครับนี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จเราก็จะได้ ต้นนะครับ U V W นะครับ ปลายก็จะเป็นนี่นะครับ เป็น U 2นะครับ B 2 W 2นะครับ ต้นก็จะเป็น U 1 V 1 W 1นะครับ 6 เส้นนะครับ ก็จะออกไปเลยนะครับ แล้วก็มัดหัวสายนะครับ หลังจากพันเสร็จก็ มัดอาบน้ำยานะครับ เรียบร้อยเป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ